สวัสดีครับ วันนี้มี Toyota Revo เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นรถเดิมๆ พร้อมใช้งานไมล์หลักหมื่นด้วย ที่สำคัญตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นี่ครับ ชมหน้าผมตาเขาเนี่ยค่อนข้างคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะ ไม่ต้องรีวิวมากมาย รีวิวความจริงกันดีกว่า นี่หน้าตาเรื่องไฟหน้าต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลย มาก่อนอื่นเดี๋ยวผมเปิด ฝากระโปรงให้ดูว่าภายในห้องเครื่องเขา สวยขนาดไหนหรือว่า อะไรต่างๆของเขาเนี่ยโครงสร้างเนี่ยมันจะดีไหมนะดูตามผมมาครับ เดินขากระเพกนิดนึงเนื่องจาก เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ นี่ เครื่องเดิมๆแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นอ๋อเครื่องนี้มีท่อแอบแอบซิ่งนิดๆถ้าคุณลูกค้าต้องการเป็นท่อเดิมเดี๋ยวผมจัดการให้ นะครับผม ฝาครอบเครื่องไม่ต้องห่วง ผมก็จัดการให้มีให้ลูกค้าก่อนออกรถอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูทางด้านของนะครับน็อตฝากระโปรงเป็นไงครับ สวยใสไร้รอยแกะเลยครับแผ่นเพจครับนี่ แผ่นเพจแผ่นเพจสองพันยี่สิบสองชัดเจน โครงสร้างนี่นะครับ ไม่มีรอยแบบชนแน่นอน วิ่งวิ่งกันเลยเชียวครับ ครับปียี่สิบสองคันนี้เลขไมล์เลขไมล์ ก่อนที่ไปดูอย่างอื่นเดี๋ยวผมบอกแอบกระซิบเลขไมล์ว่า เจ็ดหมื่นแปดพันกิโลเท่านั้นนะ ที่สำคัญเนี่ยผ่อนอยู่มันหกพันกว่าบาทเจ็ดพันเองเริ่มต้นแค่นี้แล้วก็มาดูภายในหรือว่าภายนอกของรถกันครับ ตัวนี้ครับทางด้านขวาตัวรถเนี่ย สีผิวของเขาเนี่ยพูดได้เลยว่า เดิมเดิมบางๆแม้กระทั่งรอย ฉีกของทาง ทางเนี้ยทางกันชนของเขาเนี่ยก็ยังไม่มีแสดงว่ารถคันนี้ เราดูแลมาให้แล้ว หรือว่าไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ เดี๋ยวดูเรื่องของยางกันล้อให้ โอ้ ยางปีสองพันยี่สิบห้า สี่เส้นนะ เปลี่ยนให้ลูกค้าสี่เส้นเลย แล้วก็มีมา อ่ากระทะเดิมคู่ตัวอย่างนี้ไปเลย แล้วก็ดูแลกันไม่ให้แล้วนะครับ อ่าดูทางด้านของภายในตัวรถ นี่เป็นไงครับ ภายในตัวรถนี่ผมลองนั่งหน่อย พูดได้เลยว่ากลิ่นหอมแบบเนี่ยกลิ่นหอมนี่ กลิ่นรถใหม่อ่ะของเขายังอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพดานบนหรือว่าอะไรต่างๆอ่ะค่อนข้างที่สมบูรณ์เลย สมบูรณ์มากเลยเนี่ยไม่มีรอยเจิมเลย เจ้าของรถเขาคงแบบว่า เออสงสารรถหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่เจิมแต่ว่าได้รับพรจากพ่อแม่ก็เหมือนกันนะนี่ อ่ะภายในตัวรถว่ากันอีกทีโม้ไปเยอะแล้ว สีสันของเขาค่อนข้างที่จะสวยเลยนะ เห็นไหมครับไม่มีรอย ถลอกปอกเปิกเลยก็คือหน้าจอเป็น Android ระบบทัชสกรีนมาให้แล้วเรียบร้อย ผมลองกระตันนะ โอ้เครื่องโคตรนิ่มเลย นิ่มๆเลยครับ คันเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยกิโลแท้ๆย้ำอีกทีว่าแท้ๆนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ทั้งหมด หก speed ครับ คันนี้คือใช้กันแบบ ขับไม่สุดไม่ต้องมาเรียกว่า Revo อย่างนี้ดีกว่าบรรทุกง่ายๆใช้ยาวๆคือขับไม่เหนื่อยแน่นอน พูดเลยขับไม่เหนื่อยว่า Revo นี่เรื่องช่วงลงช่วงล่างเรื่องการบรรทุกต่างๆมันดีแล้ว ทางด้านของนี่เขาเรียกว่า อ่ากระจกข้างซ้ายขวาเป็นไฟฟ้าแล้วก็มาทางด้านของ Android Touch Screen เครื่องเพลงเครื่องเสียงต่างๆเนี้ยไพเราะเสนาะหูและที่สำคัญแอร์กระซิบ Revo เนี่ยแอร์หนาวมากๆแอร์หนาวมากๆเลย ฮะ เดี๋ยวมาดูเป็นเบาะหนังนะเบาะหนังเดี๋ยวตากล้อง มาครับผมอาจจะ ยังไงครับเบาะหนังไม่มีทรุดหรือว่าไม่มีรอยแตกหัก หรือว่าพวงมาลัยเห็นไหมครับ ไม่มีแบบว่า รอยเปอะเคอะหรือว่ารอยแตกร้าวของพวงมาลัยเลยนะ ก็ดูแลมาดีแล้วก็เราคัดสรรคุณภาพรถมาให้แล้วอะ เม็ดอาร์คต่างๆของเราเนี่ยเห็นไหมเป็นเม็ดอาร์คเดิมโรงงานไม่ได้เป็นเม็ดอาร์คทำใหม่นะ รถของเราเนี่ยห้าดาวแน่นอนคันนี้ สวยอย่างนี้ไม่มีที่ติ นี่ นะครับรอยต่อต่างๆเขา ผิวรถนี่ก็ทางด้าน ท้ายรถหรือว่าทางด้านกระบะรถเนี่ยเดิมๆบางๆเลย มาอู้ ทางด้านแท็กซี่ครับ สวยเลยนะเราดูแลให้อย่างดีขัดล้างทำสปาถึงคัดซีเลย ช่วงลงช่วงล่างเราก็ดูแลให้แล้ว แม็กอย่างที่บอกปียี่ห้าสี่เซนก็เอาไปเลยใช้กันแบบ ใช้ลืมอะครับ นะ ด้านท้ายครับนี่โลโก้โตโยต้าหรือ Hilux Revo ก็ต้องอยู่ให้คุณลูกค้าชัดเจนแบบนี้เลย ก็คือ อยู่ให้กันแบบชัดเจนแล้วก็โครงทรงโครงสร้าง ปึ๊บ ปึ๊บนี่เป็นไงครับ เป็นโครงสร้างที่เดิมอยู่แล้วแล้วก็แม็กไลเนอร์คู่ตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะดูดีไม่มีการบรรทุกหนักมาแน่นอนครับนี่ โอ้ลอนกระบะนี่เป็นลอนกระบะที่สวยมาก มากๆน่าใช้งานครับกับรถ Revo คันนี้นะครับ โลโก้ Z Edition ทั้งอยู่ครบ เออเพิ่มเติมครับ ไอตัวเปิดเนี่ยเจ้าของหรือว่ามาเดิมๆผมผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่มี กันเล็บกันอะไรขูดสีตัวรถแล้วนะ แล้วก็คิ้วกันทรงกันศาสตร์ของเราเนี่ยค่อนข้างจะครบแล้วด้วย นะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูข้างหน้านิดนึง กับคันนี้เลยครับ รถสวยๆอย่างนี้ body เดิมๆแบบนี้ Revo ด้วยผ่อนเจ็ดพันด้วยพร้อมใช้งาน body เดิมคุณลูกค้าเอาไป เสริมเติมแต่งเองเลยกับราคา รถปี สองพันยี่สิบสอง Toyota Revo สองจุดสี่ ซี ซี เดิมๆสวยๆวิ่งวิ่งแบบนี้เอาไปเลยครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้ครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท เจ็ดพัน กว่าบาทตลอดสัญญาเท่านั้นเอง ก็หากลูกค้าท่านใดสนใจครับ ผมมีบริการนะ จัดไฟแนนซ์เซ็นให้คุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ที่สำคัญหากท่านใดครับ อยากมาชมรถตัวจริงของเราครับ มาชมได้ที่ KR Smart Car สาขาสำนักงานใหญ่นครปฐมครับ หรือว่าจะโทรมาได้ที่ KR Smart Car ทุกๆช่องทางเลยครับ ติดต่อมาได้เลยนะ วันนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจของเราทุกๆช่องทางด้วยนะ วันนี้เซลหมีสวัสดีครับ